ตัน ผมต้องเปิดเพลง เฮียครับ
I'm going to need you to trust me.
เฮ้ยอีดอกแดงเฮ้ยอีดอก เฮ้ย พ่อมาก็ไม่ได้ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียมันมาแล้ว เฮ้ยอีดอกไม่อยากเล่นแล้วอ่ะผมเครียดอ่ะ ผมเครียดผมตายแล้วผมเครียดแล้วผมก็กลัวแล้วผมก็หลอนหมดแล้วพี่ผมอยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วจริงผมเครียดจริงพี่ โหนี่อะไรวะเนี่ย
Keep going.
เสียงอะไรวะ ขึ้นยังไงอ่ะเนี่ย มันขึ้นไม่ได้ครับอ๋อต้องดึงนี้เหรอต้องวิ่งต้องดึงนี้แล้วก็ดึง เรียบร้อยครับผมตายห่าครับโดนแดกคอครับอย่างนี้ไม่ได้ครับ ช่ำชองเฮ้ยนี่มีปุ่มอะไรด้วย Press here เฮ้ย ผมต้องเปิดเพลง เฮีย
Sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
What the fuck is that? กูควรจะตกใจอะไรก่อนดีว่าระหว่างตุ๊กตาพูดได้กับตกใจดาวเนี่ยผมเก่งขนาดนี้เลยเนี่ยฮะ แน่นอนถูกแล้ว
I wanted to thank you for freeing me.
ขอบคุณ มากที่ทำ
I was stuck in there for so long.
ให้สำเร็จ
Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby.
เดี๋ยว
It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here. <laughs> Come on.
เออเข้าไปอยู่ใจเย็น โอ้โหเหี้ยไกลเกิน
Hey,
เฮ้ย เหี้ยอีดอก
up here. I should be able to follow you through the vents. This way.
ไปทางนี้ this way ไม่มีใครก็จะปลอดภัยขนาดนี้แล้วล่ะ มีสิ่งกำบังมาด้วยแหละ ขอญาตมาด้วยกันนะ ไปละโทษครับ
Listen, I'm going to need you to trust me.
เฮ้ยอีดอก โดนอะไรไปไม่รู้ ผมไม่เห็นอะไรเลยเปิดไฟได้ไหม อุ้ยอะไรอ๋อเป็นท่อ นี่มือแดง อีดอก มึงใครเนี่ย
It's been so long.
เฮ้ยอะไร อ่ะ
Isn't this exciting, Poppy?
เฮ้
Very exciting, Mommy.
ย มันเด็กเอาเด็กไปแล้ว
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
แม่เด็กคงคิดถึงนะ
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it?
มันเอามือผมไปด้วยเหรอ เนี่ย
The game station is still running.
นี่กูต้องทำยังไงต่อ
It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
เฮ้ยทำให้มือขาดไปข้างหนึ่งแล้วอะ โหอาณาจักรเลยอะ game station เอ้ยเฮียตกใจ เสียงอะไรอะ เออยังค่อยน่าฟังเลยนะ <laughs> โอ้ my god ก่อน
Oh, isn't this amazing?
เฮ้ยเฮียจะกวนกัน
Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
ลงมาแล้วยังไม่มีสีให้กูเลย
It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
ล่ะ ว้ายตกใจหมด
Oh, that's the dinner bell. Good luck.
ไหนวะขอบคุณครับ Green เนี่ย
Green, yellow,
Yellow
green, yellow,
Green yellow ถ้าผิดแล้วจะเป็นยังไงอะ
red, blue,
ต้องผิดอยู่แล้ว
blue, red, green, yellow, blue, blue, red, green, yellow, yellow.
เหี้ยตกใจไม่ยาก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 เยอะเลยชิบหายทีนี้
Turquoise, J, Ravenous, I, J, Violet, red, E, red, blue, turquoise, orange, question mark, white, turquoise,
มึงมาเล่นคนเดียวเหอะจริงมึงเล่นคนเดียวเหอะ จริงๆมึงเล่นคนเดียวนะไอเวน มึงฟังกูมึงเล่นคนเดียว มึงบ้าปะเนี่ยลำพังกูยังไม่กดไม่ทันเลยมึงมายังกับแรปเปอร์
G red.
เฮ้ย เอ้า
Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look how get.
Thank you ขอบคุณนะครับ โอเคทราบแล้วเปลี่ยนวอหนึ่งเรียกวอสอง เรียกฐานบัญชาการอัลฟาเรียกบาโวอัลฟาอัลฟาเรียกบาโวทราบแล้วเปลี่ยนไปออกเดินทางออกเดินทางบาโวบาโวออกเดินทางบาโว2 3 4 3 4 3 4 2 1 1 2 3 4 2 1 2 2 4โอเคบาโวเรียกอัลฟาไป
And liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station.
ดาวหน่อยฮะเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับมา เอาหน่อยครับมากดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดหัวใจด้วยนะครับเอาทุกอย่างนะครับกดจริงๆนะ อ้าวชิบหายละเฮ้ย ถึงเวลาเล่นแล้วล่ะเด็กๆ
Welcome.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back if you got too close to the children.
มาอีก แล้ว มาอีกแล้วอีเด็กผู้หญิงนี่มาอีก แล้ว
Have fun.
สนุกให้เต็มที่นะโอ้เสียงวิ่งหมดเลย วิ่งมาตรงนี้ อย่าหูฟังผมดีไม่ใช่อะไรหรอก เชี่ยเต็มเลยอ่ะ โอ้ยมันไม่ใช่ตัวเดียวเนี่ย เฮ้ยเยอะจังล่ะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮียเยอะจังล่ะก็เยอะเลยผมมั่นใจในเสียงผมมั่นใจในหูฟังผม ขวานี่มีนะเนี่ย ขวานี้กำลังมา
Oh.
ได้คำใบ้เว้ยได้คำใบ้ ขอบเตียงครับ แล้วก็เปิด ไม่ได้ดิ เฮ้ย พ่อมาอาจจะเป็นมิตรก็ได้นะ น่ารักด้วย ใช่เปิดให้หน่อยเพื่อนขอบคุณ เป็นมิตรแหละผมว่านะ เป็นมิตร บอกแล้วเป็นมิตรดูหน้าตามดูน่ารักมากเลยถึงแม้เราจะฆ่าแฟนมันนะครับ แต่มันก็เป็นมิตรกับเรา เล่นยังไงวะเนี่ย อีดอกเชิดสิงโตมาแล้ว เร็ว ดูไงดูไงดูไง เอาโชว์ไว้ก่อนเดี๋ยวมันออกมา ฮี ฮู้ คนละเชิงเว้ย โห ขึ้นก็ไม่ได้ ลงก็ไม่ได้ กลับตัวก็ไม่ได้ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮีย
I asked you to play
อีดอกอ้า
and you cheated!
ประตูสิครับ
Cheaters! Now, we're going to play one last game!
โทษครับ กูเปิดไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ กูต้องหลบอ่ะหลบ
9,
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
7, 6,
เฮ้ยมันต่อให้เรา10 วิ
4,
เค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 ครับ วัน จะหายไปแล้วต่อให้เรา10 วิ Danger อันตรายนะ มันต่อให้เรา10 วิวิ่งไปก่อน10 วิมันจะตาม มันบอกแบบนี้ ถามกูเรื่องกูอยากเล่นกับมึงไหมเนี่ย โห ใจจะวาย นะ สูดหายใจเข้าลึกๆ ทางไหนดีวะทางนี้เหรอ โอ้ทางนี้ไม่ดีครับหน้าตาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ฮะทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้ว วู้ฮู้ แค่นี้เสียงก็ชิบหายแล้ว ไปไหนวะ หายแล้วมันตัน หนียังไงวะ เฮ้ยเหี้ยตกใจเหมือนเดิมเลยชิบหายโอ้ย โอ้โหรุนแรงรุนแรงรุนแรง โอ้เสียง เฮ้ย มันมามันมามันมา เฮียขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยเฮีย ไม่ได้ว่ะ วิ่งจ้ำเลยไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้ไม่มองมันละมา มึงเหรอ ปุ้มไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ เฮ้ยประตูปิดจริงๆด้วย โอ้ เยี่ยมจัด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  ว้ายดอกโทษทีพี่สวน สวนไม่ได้ สวนไม่ได้ครับสวนไม่ได้ครับ นั่นไงกูว่าแล้วกลับก่อน จริงแล้วสวนไม่ได้จริง กูปลอดภัยเว้ย ปิดประตูใส่ตัวเอง เพื่อความปลอดภัย ปิดแล้วจ้า เฮ้ยเยี่ยมมาอีกแล้ว ว้าว เฮีย ไปไม่ได้เฮ้ย เชื่อมันสลบเลยตอนนี้เนี่ย ผมบ้าตอนนี้เนี่ยมากพี่ขอบคุณครับ โอ้ยกูลืม เฮ้ยแผนคืออะไรวะแผน B แผน B ยังไม่มีแผน A เลยแต่ว่ากูมีแผน B แล้ว นี่ วู้ ฮู้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เชี่ยตกใจ มาเอาใหม่ แผน B โอ้ย มันต้องโดดเนี่ย โอ้ยเฮียตกแม่งเอ้ยกูตกได้แล้วเนี่ย กดลิงก์ที่หน้าเพจก็ได้ครับ supporter ครับขอบคุณมากครับพี่ไปต่อกันครับ แล้วไปเร็วด้วยรอบนี้ไปดิ ไปยังไงวะ โดดไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยนี่ไงรู เฮ้ยเฮียเฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยยังอยู่ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนแล้ววะอยู่นี่อยู่นี่โอ้ my god อยู่แล้วมาแล้วมาแล้วชี้ เย้ย ครับพี่ ทางไหนวะ เชี่ยมันก็ขึ้นตามพี่ อุ้ยตาย ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะผมเครียดอ่ะ ผมเครียดผมตายแล้วผมเครียดแล้วผมก็กลัวแล้วผมก็หลอนหมดแล้วพี่ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ผมอยากเล่นแล้วจริงผมเครียดจริงพี่ โคตรเครียดเลยเกมแม่ง ไม่อยากเล่นแล้ว ต้องโยกเยกก่อนตอนหนึ่งพันอยู่ผมว่าไม่ต้องโยกเยกหรอก ไม่ต้องโยกเยกครับผมช็อตนี้ วู้ เชี่ยโยกเยกเฉย โอเคถึง อยู่ไหนวะเนี่ยมันรูไหนวะเนี่ย นี่ยกลง ไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ รอดนะ โยกเยกก่อน มือฟ้า ไม่มีด้วยมือฟ้าไหนว่ามือฟ้านี่แปะ เข้ารหัส อะไรอีกเนี่ย เร็ว เฮีย พี่ เฮ้ยมือหนีบ
What have you done?
เฮ้ยช่ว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 ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ เฮ้ยไม่เอาตายไม่ถึงตายตลกไม่ได้ถึงตาย สมหน้ามึงอีดอกหลอกคุยได้ เฮ้ยตัวใหม่มาอีกแล้ว ใช่ปะ ตัวใหม่มาเอาไปอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกันต่อใน chapter 3 นะครับผม chapter 3 นี้แน่นอนครับ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน